เอาเรียกกันเข้ามาเด้อ เข้ามาเด้อมาเด้อสาม มีหลายวัดมีหลายวัด วัดทำความเป็นตรงนี้วัดวัดตรงนี้ต้องแก้ผม น้องสวรรค์
ที่
ญาติกัลยา บ้านหนองกิชี ชี ญาติโยม กำนันตำบล บ้านเรื่องผมแค่กำนัน
เรื่องโนนสูง
คนแล้วผมก็จะมากราบหลวงพ่อ
สามเดือนแล้ว
ครั้งที่สามแล้ว
บวชสึกเมื่อวันก่อน สึกไปต่อวีซ่า เราให้ไปต่อพระไม่เอา ไม่ต่อ
ต่อวีซ่า ท่านต้องให้ต่อ
ยกมา ยกมาหมดยกมาถ่าย
มาจากไหนมาจากประเทศไหน เป็นไร
แจกไม่แจก
ถ้าอยากอยู่สบายๆอ่ะ อยู่สบายไม่ได้ทำแล้วมันได้อะไร สำเภานาวา สำหรับจะข้ามฝั่งนี้ไปหาฝั่งนู้น ขึ้นไปนั่งเฉยๆ ไม่แจวไม่พาย
โอโอ โอ
สำเภาที่ไหนมันจะไป
โอ
เรือไปได้ไหม มือก็ไม่พายตีนก็ไม่พาย ขึ้นไปนั่งบนเรือพระพุทธเจ้าเฉยๆ ไปได้ไหม
คนถามนั่งอยู่นะรู้
พระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ศาสนธรรมเพศบรรพชิต โดดเต็มตัวขึ้นบนเรือบนแพที่พระเจ้าท่าน สร้างขึ้นมาให้เรานั่งข้ามฟากจากฝั่งโลกไปสู่ฝั่งธรรม ฝั่งวัฏฏะไปสู่ฝั่งวิวัฏฏะ จากฝั่งเต็มไปด้วยกองทุกข์ไปสู่ฝั่งพ้นทุกข์ไม่แจวไม่พายจะไปได้ไหม มัวแต่งองูมัวแต่ขี้เกียจขี้คลานไปได้ไหมไปไม่ได้ ข้อวัตรปฏิบัติทั้งหลายมันก็คืองาน ไม่ทำงานจะได้อะไร ไม่ทำเหตุให้ผลเกิดผลที่ไหนมันจะเกิด หิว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 ไม่ยอมเข้าป่า ไม่ยอมกินลงท้อง หิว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 อยู่อย่างนั้น โดยหลักธรรมชาติมันก็ขัดกันโดยเหตุผลโดยหลักธรรมชาติ โดยกฎไตรลักษณ์ โดยกฎของกรรมวิบากกรรมมันขัดแย้งกัน เราอยู่มุมไหนบนโลกใบนี้ เราอยู่ภพภูมิไหนสามสิบเอ็ดภพสามสิบเอ็ดภูมิ เราอยู่ด้วยกิริยานี้ทั้งนั้น อยู่ด้วยกิริยาต้องทำ พวกเรามีความเลื่อมใสศรัทธากับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ศาสนาพุทธ ยินดีที่จะ เข้ามาปฏิบัติเต็มรูปแบบ เป็นทหารผ่านศึกใช้อาวุธหนักนิวเคลียร์นิวตรอน โดดมาขึ้นบนรถเกราะ ไม่ยอมขับไม่ยอมพายโดดขึ้นมาขึ้นบนเรือไม่ยอมแจวไม่ยอมพายมันไปได้ไหมไปไม่ได้ ถ้าศึกยิงเอายิงเอายิงเอาตายไม่มีอะไรเหลือ ในขณะเดียวกันที่อยู่ อยู่ในที่อยู่เฉยๆอยู่ด้วยเวรอยู่ด้วยภัย ไม่แจวไม่พาย เรือก็รั่วอยู่เรื่อยรั่ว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 ไม่ยอมอุดปล่อยน้ำมันไหลทะลักเข้าไปทุกยะทุกเวลา สไลด์เต็มก็พายจมอยู่ดี ในขณะเดียวกันเราขึ้นไปอุดรูวิทน้ำออกมือต้องแจวต้องพายเพื่อที่จะไป มันจะไปได้ยังไง ชาติชั้นวรรณะไหน ก็คือหัวใจคนหัวใจมนุษย์ พุทธศาสนาอุบัติมาเพื่อหัวใจของคนของมนุษย์ ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นจีนเจ๊กฝรั่ง ลาวแกวยวนที่ไหน เหมือนกันหมด มนุษย์รักสุขเกลียดทุกข์ แต่ไอ้ความสุขกับความทุกข์มันมีเหตุมันมีปัจจัยของมัน ความสุขพื้นๆแค่ทิฏฐธรรมมิกัตถะพระพุทธเจ้าท่านมาสอนสอนให้เราขยันหมั่นเพียรทำมาหากิน อุทานะอุทานะ ลุกขึ้นสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะให้กับตัวเองคือขยันหมั่นเพียร อุทานะอุทานะ จะมีอยู่มีกินมีใช้มีสอยสะดวกสบายในโลกใบนี้หนึ่งจะต้องขยัน ได้ทรัพย์มาแล้วให้รู้จักเก็บรักษาให้มีรายเหลือ ได้มาห้าใช้ไปสิบได้มาห้าใช้ไปสิบ สิบวัน ติดลบไปเท่าไหร่แล้วเอาอะไรมาใช้เขา ไม่มี ได้มาสิบให้เหลือห้าได้มาสิบให้เหลือห้า ได้มาห้าให้เหลือครึ่งหนึ่ง มันถึงจะมีอยู่มีกินมีใช้มีสอยเพราะร่างกายมันจะอายุอยู่เท่าเดิม เดิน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 เดี๋ยวมันก็เหนื่อยมันก็หยุด ร่างกายสุขสะดวกสบาย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไปไปมามาวันดีคืนดี เดี๋ยวตับเดี๋ยวไตเดี๋ยวมะเร็งเดี๋ยวปอดมาเกาะแล้วตายแล้ว บางคนเศรษฐกิจในครัวเรือนไม่ดีไม่มีอะไรอยู่ไม่มีอะไรกิน โอ้ถ้าเราไม่บึกบึนจริงๆป่วยงอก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 ไปทำงาน ดูสิดูเหตุการณ์สิ มันน่าสลดสังเวชใจไหม มนุษย์เราจึงประมาทไม่ได้ คบคนดีเป็นมิตร คบคนดีเป็นมิตร ใช้สอยอย่างสม่ำเสมอ พระพุทธเจ้าท่านสอน มีอยู่มีกินมีใช้มีสอยในอัตภาพนี้พระเจ้าสอน อยากไปปรโลกอยากไปมีความสุขวันปรโลกต้องมีทานต้องมีศีล ต้องมีสมาธิต้องมีปัญญาต้องภาวนา ศรัทธา ศีล จาคะปัญญา หรือบทธรรมะทุกอย่างเราทำไปเพื่อความสุขในปัจจุบันด้วยในปรโลกด้วย พระเจ้าท่านสอนไว้หมด แต่พวกเราไม่ต้องการแค่มีความสุขในอัตภาพนี้ไม่ต้องการความสุขแค่ปรโลกข้างหน้าเราต้องการ พ้นทุกข์ ประโยชน์สูงสุดประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน พระนิพพานคือขึ้นมาโดดเต็มรูปแบบเลย อยู่ท่ามกลางอาวุธเบาอาวุธหนักนิวเคลียร์นิวตรอนเต็มไปหมด เพื่อที่จะเอาสิ่งนี้มาใช้ประหัตประหารกับข้าศึกศัตรู เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปรียบเทียบแล้วมันไม่ต่างอะไรกับเรือรั่วในขณะที่เราต่อสู้เราจะต้องไปอุดสองบ่อน กิเลสใหม่ไม่ให้เกิด กิเลสเก่าเราก็พยายามละ เหมือนเราอุดรูรั่วของเรือ น้ำใหม่ไม่ให้มันเข้าไป น้ำเก่ามีเรามีเท่าไหร่เราก็วิทย์ออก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 ไปเท่าไหร่มันก็หมดไปเท่านั้นเพราะมันไม่มีรูที่จะไหลมาเพิ่ม ขยันอยู่แต่เราไม่อุดรู ขยันทำบุญขยันให้ทานขยันนู้นขยันนี้แต่เราไม่ได้สำรวมระมัดระวัง ด้วยกายกรรมด้วยวจีกรรม ด้วยมโนกรรมไม่สำรวมระมัดระวังอกุศลแทรกเข้าในหัวใจของเราทุกระยะทุกเวลา วิทย์อยู่แต่ไม่ปิดช่องรูรั่วรัวซึมของรัวของเรือน้ำมันก็ไม่ออกไม่หมด ปิดไม่ให้น้ำใหม่มันเข้าน้ำเก่ามีเท่าไหร่วิทย์ออกวิทย์ออกวิทย์ออกท่านอุปมา เสร็จแล้วอยู่เฉยเรือมันก็ลอยอยู่ตรงนั้นแหละใช้มือใช้ตีนพายแจวพายเข้าไป พาเรือข้ามฟาก งานทั้งนั้น งานทั้งหมดนี่คืองาน เพราะฉะนั้นเราเข้ามาแล้วจะมองมองงอมืองอตีนได้ มันไม่ได้อะไรหรอก เหตุทุกอย่างเป็นไปเพื่อผลผลที่เราจะพึงหวังทุกอย่างจะต้องมาจากเหตุเหตุใดบ้างเพื่อจะเป็นไปเพื่อผลเหล่านั้น เราต้องพยายามทำเหตุให้มันถูกต้องดีงามนี่คำสอนของพระพุทธองค์ พวกเราทั้งหลายนี่มีศีลห้าก็มีศีลแปดก็มี ศีลสิบสามเณรศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระเจ้าพระสงฆ์ อันนี้เป็นข้อปฏิบัติของมนุษย์ ไม่ใช่เพื่อคนไทยลาว คนเยอรมันคนฟินแลนด์คนอังกฤษ ไม่ใช่เพื่อใครนะเพื่อหัวใจมนุษย์ พระเจ้าสอนเพื่อหัวใจมนุษย์ มนุษย์มีใจหนึ่งเดียวท่องเที่ยวไปนะในวัฏสงสาร เดี๋ยวไปโผล่ที่นู่นเดี๋ยวไปโผล่ที่นี่ โคจรของวัฏสงสาร สามสิบเอ็ดภพสามสิบเอ็ดภูมิเดี๋ยวไปโผล่ภพนู้นเดี๋ยวก็โผล่ภูมินี้เดี๋ยวไปโผล่ภูมิภพภพนั้นภูมินี้ภพภูมิมันสร้างตัวมันเองทุกระยะทุกเวลาในขณะจิตของเรา นึกรักนึกชังนึกเกลียดนึกอิจฉาริษยาพยาบาทนึกราคะตัณหา นึกอยากทำบุญนึกอยากให้ทานนึกอยากรักษาศีลตั้งใจตั้งอกตั้งใจภาวนาเนี่ย มันรักษาภพรักษาชาติมันสร้างภพสร้างชาติทุกระยะทุกเวลา สิ่งเหล่านี้ตกผลึกเป็นวิบากกรรม ควรจะได้คุณสมบัติ ไปภพไหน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 แล้วก็ไปตามนั้น ไปโผล่ที่ไหนมันก็มีร่างกายโผล่ที่ไหนมันก็มีร่างกาย แต่ผู้รู้ผู้เดียวนี่แหละไปภพนู้นไปภพนี้ไปภพนั้นภูมินั้นภูมินี้ไปด้วยพลังของกิริยาที่เราสร้างเราทำคือพลังของกรรม กรรมเป็นพลังขับเคลื่อนจิตของเรา ขับเคลื่อนไม่นอกเหนือไปไหนไม่นอกไปจากนอกจากโลกสามสิบเอ็ดภพสามสิบเอ็ดภูมิ อบายสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หก พรหมโลกยี่สิบ รวมกันเป็นสามสิบเอ็ดภพสามสิบเอ็ดภูมิ เป็นที่ไปเป็นที่มาเป็นที่โคจรเป็นวัฏฏะ เกิดแก่เจ็บตายโลกนี้โลกไหนโลกไหนก็ตามไปโผล่แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปไปโผล่แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปโผล่แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป แต่วิธีการที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ยสอนให้เราออกนอกโลก เพราะโลกนี้โลกเกิดแก่เจ็บตาย ไปนอกโลกไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เอาอะไรไปอ่ะ เอาผู้รู้ผู้รู้มันไม่เคยตาย ใจของเรามีอายุที่นาวยาวนานที่สุด โลกนี้โลกธาตุกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านโลกธาตุ อายุยืนยาวสู้ใจของเราแต่ละแต่ละดวงแต่ละดวงไม่ได้ มันสะสมอบรมมาไม่รู้เนิ่นนานเท่าไหร่ มันเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง มีแต่นามไม่มีรูป อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนน่าอัศจรรย์เหลือเกินหนอน่าอัศจรรย์เหลือเกินย้อนมาดูใจของตัวเองเนี่ย ตอนนี้อยู่กับผู้อัศจรรย์ผู้นี้แหละ ศึกษาดูแลตัวตัวนี้ให้ดีผู้นี้ให้ดีสุขก็ผู้นี้คลายสุขทุกข์ก็ผู้นี้แหละคลายทุกข์ หลงภพหลงชาติที่นู่นที่นี่ที่ไหนตัวนี้แหละพาหลง ในขณะเดียวกันพระพุทธเจ้าท่านสอน สอนให้ดีเอาผู้รู้เนี่ยสอนผู้รู้ กิริยาของผู้รู้ปลุกตัวเองให้ตื่นให้รู้สติธรรมสัมปชัญญะธรรม นะในระหว่างที่ปลุกตัวเองให้ตื่นให้รู้มันเป็นอิสระเสรี ความหลงไม่เกิด ความมืดไม่เกิด ความมืด ความหลงอวิชชาตัณหาอุปาทานมันอันเดียวกัน ความสว่างสติธรรมสัมปชัญญะธรรมความสว่างไสว มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ใจของเราถ้าสว่างไสวใจของเราจะต้องประกอบไปด้วยสติธรรมสัมปชัญญะธรรมรู้จักตัวเองปลุกตัวเองให้ตื่นให้รู้ทุกระยะทุกเวลา มันไม่หลงไปยึดนู้นยึดนี้เกาะนู้นเกาะนี้เกาะนี้เกาะนั้นเกาะอะไรต่ออะไรสารพัด ในใจของเรา เราสร้างเจตนาเจตจำนงมีสติปลุกให้ตื่นรู้ ขึ้นมาแล้วประคับประคองประคับประคองอยู่กับงาน ครูบาอาจารย์ท่านจึงให้เราภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ แต่ละพุทแต่ละโธแต่ละพุทแต่ละโธมันเป็นการเพิ่มสติสัมปชัญญะให้กับจิตของเราเอง ทำทุกครั้งเพิ่มทุกครั้งทำทุกครั้งเพิ่มทุกครั้งทำทุกครั้งเพิ่มทุกครั้ง เพราะมีเหตุแล้วต้องมีผลมีเหตุแล้วต้องมีผลมีเหตุแล้วต้องมีผลทำแล้วมันจะจะต้องมีผลที่เราทำเพราะฉะนั้นเราทำอยู่ในอารมณ์เดียวสักหน่อยหนึ่งจิตของเราก็หยุดจิตของเราก็สงบ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ มันพาเรานึกเราคิดเรื่องรักเรื่องชังเรื่องโกรธเรื่องเกลียดเรื่องอิจฉาริษยาเรื่องพยาบาทเรื่องราคะตัณหาแล้วก็พาไปจิตพาจิตตรงนี้แหละเอาไปใช้วุ่นว้าวุ่นไปหมด เราทำอย่างนี้กลายเป็นว่า จิตตื่นรู้ ไม่ หลงไปยึดไม่หลงไปเกาะ รู้ว่าสิ่งที่เป็นรูปก็คือรูปสิ่งที่เป็นเสียงก็คือเสียงคือกลิ่นคือรสคือสัมผัสภายนอก แต่จิตเป็นผู้มารับรู้ โอ้รูปนู้นรูปนี้โอ้เสียงนู้นเสียงนี้โอ้นู้นนี้นู้นนี้แต่ตัวเองเป็นอิสระในตัวเอง เพราะมีสติมีสัมปชัญญะกำกับควบคุมดูแลอยู่ ไม่หลงไปยึดยึดมาทำไม ไม่หลงไปเกาะเกาะมาเพื่ออะไร มันยืดยืดไปเพื่อจะเกาะพอเราทางปั๊บมันก็หดกลับ ยืดไปที่จะเกาะ พอเราทางปั๊บมันก็หดกลับ จนมันจะโผล่มาเพื่อที่จะหดเพื่อที่จะไปไปยืดไปมันโผล่มาไม่ได้เพราะเรากำกับควบคุมดูแลอยู่ก็ตัวมันเองตัวเดียวนี่แหละ มันไม่ใช่มีจิตหนึ่งดวงสองดวงสามดวงที่ไหน กิริยาความเคยชินของมันนั่นเอง เราฝึกเพื่อความสงบมันก็เคยชินกับความสงบ เราตั้งอารมณ์อยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นจิตใจของเราก็ได้รับความสงบ จิตของเราสงบมันก็ไม่ปรุงเรื่องรักเรื่องชังเรื่องโกรธเรื่องเกลียดเรื่องอิจฉาเรื่องริษยาพยาบาทมันไม่ปรุง มันปรุงแต่อารมณ์ที่เป็นเรื่องของธรรม ปรุงแล้วประคองปรุงแล้วประคองเพิ่มสติปรุงแล้วประคองเพิ่มสติปรุงแล้วประคองเพิ่มสติ จนเป็นมหาสติคำว่ามหาสติคือจิตสติจิตที่มันมีสติโดยอัตโนมัติของมัน โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องมีเจตนาที่จะมายกที่จะมาจับที่จะมาพยุงที่จะมาตั้ง เป็นมหาสติ วิธีการเจริญที่ถูกต้องดีงามพระพุทธเจ้าท่านสอนนี่แหละหลักมหาสตินี่แหละ มันจะไม่ทำให้เราหลงจมยึดอยู่กับอะไรต่ออะไรสารพัด ที่จะมาเกี่ยวข้องผูกพันให้เราติด ติดในภพในชาติติดในกรรมติดในผลของกรรม ผล